ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แดเนียลและเพื่อนของเขาฮีเตอร์ได้หายตัวไประหว่างการตั้งแคมป์ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะออกค้นหาเขาทั้งทางบกและทางอากาศ ก็ไม่มีใครพบเบาะแสของเขาเลย และนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมวันที่ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม The House in the Woods เป็นเกมน่ารักน่ารักสั้นๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเกมนี้จะเกี่ยวข้องกับลัทธิอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในป่า และเรามาที่นี่เพื่อตามหาเพื่อนของเราที่มาตั้งแคมป์ และพวกเขาหายตัวไป ไฟกระพริบด้วย ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอเบาะแสอะไรบ้างไหม ของเพื่อนที่หายตัวไปนะครับ ตรงนี้มีกระดาษแปลกๆอยู่ เขียนสัญลักษณ์บางอย่าง เหมือนอักษรรูน เห็นได้ตามพวกเกมผีทั่วๆไปนะครับ เอาล่ะ เกมนี้ก็มันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรออกมาเท่าไหร่นะ ไม่น่ามีอะไรออกมาวิ่งไล่เรา แต่ว่าจะเป็นหลอนบรรยากาศ เหมือนเราเดินป่าในตอนกลางคืน ประเด็นคือ ใครเขาใช้ให้มาเดินป่าในเวลานี้เนี่ย <laughs> เป็นผมผมกลับบ้าน ไปตามคนอื่นมา หรือไม่ก็มาตอนเช้าก็ยังดี ให้ตายเถอะ อ่าตรงนี้เหมือนเป็นสุสานเลย ใช่ไหมเสียงอะไรเนี่ย โอ้เสียงหลอนมาก เป็นสุสานเนาะอ๋อที่ต้นไม้ก็มีสัญลักษณ์อันนี้อยู่อีกแล้วนะครับ ของลัทธิอะไรบางอย่าง เราควรจะไปทางไหน ไม่แน่ใจนัก เจออันนี้อีกแล้ว โอ้ มีตัวเราด้วย อืม มีสุสานอันนึงตรงนี้เด่นมาก พร้อมกับอักษรรูนมากมาย ในนี้ไม่มีเสือแพดเดิลป๊อปอยู่ใช่ไหมครับ โอ้ มีสัญลักษณ์เหมือนอัญเชิญซาตานออกมายังไงอย่างนั้น เดาได้ว่าเพื่อนต้องถูกจับไปบูชายัญ <laughs> แน่ๆเลยผมว่า อ๋อ บ่อน้ำเหรอ ว้าว มีศพเพื่อนเราอยู่ข้างในนั้นไหมเอ่ย หวังว่าเราจะไม่โดนผลักลงไป ก็ดูไม่มีอะไรนะครับ วุ๊บ ฮ่าฮ่า นั่นใครนะ มีคนอยู่ด้วยฮะ อ่า แปลกๆนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมหลงป่าแล้ว เราไม่รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนกันแน่ คือเกมนี้มันก็ดูไม่มีอะไรนำทางเลยนะ ได้ยินเสียงสวดบางอย่างนะครับ จากหินนี้ หินมันเรืองแสงด้วยเหมือนมีคนทำพิธีกรรมอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยอะ เอาล่ะ ไปกันต่อ เอาเป็นว่าผมลองเดินขึ้นไปบนเนินแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนดี วิ่งต่อไป L ผมลองไปตามเสียงนั้นดูไหม เสียงร้อง อยู่ใกล้ขึ้นด้วยฮะ วู้ ผมว่าผมเจอแล้ว บ้านในป่า ตามชื่อเกม มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไม่มีอะไรอยู่ข้างๆนะ เมื่อกี้สะดุ้งเลย เข้าได้ไหมอะ ดูท่าทางจะเข้าไม่ได้นะครับ ทางนี้ล่ะ นี่ก็เข้าไม่ได้ อืม หรือว่าจะเป็น ทางนี้ มีมือคนอยู่ด้วย เขาชอบให้เข้าประตูหน้าสินะ ผมจะพูดอีกรอบนะ เป็นผมผมกลับ เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยแล้วเดินมาแบบ แล้วหาย นึกว่าจะต้องวิ่ง อ่า เอาไงดี สำรวจแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรไหม ไม่มี เกม วู้ เกมน่ากลัวมากนะ ทางทางที่ยังไม่มีอะไรโผล่มาเลย แต่ว่า คิดถึงบรรยากาศที่เรามาสำรวจบ้านร้างจริงๆอ่ะ มันก็คงน่ากลัวแบบนี้อ่ะ และเรื่องจริงผมคงไม่ ไม่หาญกล้าจะเข้ามา โอ้ อืม ไฟฉาย ผมหายไป ไฟฉาย โอ้ย ได้ยินแต่เสียงหายใจตัวเองแล้วเนี่ย โอ้มีแหลกด้วยโหลดผีแน่นอนน่ะ จังหวะนี้ เอาจ้า เอาเวน เฮ้ วึม ตอนนี้แฟนตาซีหมดแล้ว ผมอธิบายอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ เหมือนเราวาร์ปอะ ตอนนี้ทางออกปิดหมดแล้วนะครับ และตัวละครเราไม่ฉลาดพอที่จะออกทางหน้าต่าง แน่นอน นะ ตัวเอกเกมสยองขวัญออกทาง ออกทางหน้าต่างไม่เป็นหรอก อู้น่ากลัว น่ากลัวจะจัด ตอนนี้คือไม่กล้าเดินไปไหนแล้วอะ โอเคตอนแรกผมคิดว่าเราจะไม่ได้ขึ้นชั้นชั้น ไม่ได้ขึ้นชั้นบนแล้วไม่ผมจะกลับผมจะกลับจะกลับแล้ว ให้ผมออกไป ทำไม โอ้โห อันนี้คือไหลเชือกเหรอ โอ้โห คงต้องขึ้นไปใช่ไหมเขาเชื้อเชิญขนาดนี้ อูแดง แดงเชียว อ่า ไฟดับด้วย แอบมองอยู่นะจ๊ะ คือ ใบ้ขนาดนี้ใบ้จนแทบจะทิ่มตาแล้วรู้แล้วครับว่าเพื่อนผมถูกบูชายัญนะไม่ต้องใบ้เยอะก็ได้ แต่ปล่อยผมออกไปได้โปรดผมไม่เอาแล้วเพื่อนนะปล่อยเพื่อนตายไปเลย <laughs> จังหวะนี้พลังมิตรภาพไม่มีอยู่จริง อุ้ย เสียงอะไร อืม ตอนแรกผมบ่นว่าเกมเอื่อยนะตอนอยู่ในป่าแต่ตอนนี้คือ เบาๆหน่อยก็ได้ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เห็นตัวแปลกๆนะครับคลานขึ้นไปข้างบน ห้องใต้หลังคาเหรอ อุ้ย มาเป็นวง วงเวทดาวห้าแฉก สมัยในอนุบาลผมเคยใฝ่ฝันว่าครูจะให้ดาวผมเยอะๆแต่ตอนนี้ผมไม่อยากได้แล้ว เรียบร้อย ท่านซาตาน เขาขึ้นมาแล้ว อืม นายจะรู้ได้หรือยังเราว่าเขาทำอะไรกันน่ะ นี่เดินเข้าไปในวงด้วยเราเท่พอ เราหล่อเท่ แล้วไง อ่า เราควรจะเดินกลับไปเลยเหรอ ผมว่าไม่รอดว่ะ เฮีย ผมเปิดไฟฉายได้ไหม ไม่ได้ อู้โอเค อ่า อักษรรูนเต็มไปหมดผมว่าเราไม่รอดว่ะ ผมพนันหมดหน้าตักเลย ไม่รอดกลับไปแน่นอน อุ้ยปิดประตู กดวิ่งไม่ได้แล้วด้วยนะเขาอยากให้เราค่อยๆเดินซึมซับบรรยากาศ ของความน่ารักใสๆในเกมนี้ เฮ้ยผมรอดว่ะ Help มันคือร้องร้องให้ช่วยใช่ไหม เปิดไม่ได้ คุณ ประตูหลังต้องเปิดได้แล้วล่ะผมว่า ไม่ ประตูหลังไม่เปิด โอ้มีทางลงชั้นใต้ดิน โอ้ว้าว ทำไมฉันต้องอยากรู้ด้วยว่ามีอะไรอยู่ใต้ดินน่ะ จริงฉันไม่อยากรู้แล้วนะ นั่นมันปิดอัดแล้ว หาย เฮ้ย เอาเพื่อน นั่นเพื่อนฉันใช่ไหม เอออ้าวเรียบร้อยตู อุ้ย The House in the Woods จบเกมแล้วเหรอ ยัง ยังเราโดนจับอยู่ แล้วมันยังไม่จบ <gasps> โอ้ ประตูสามเหลี่ยมได้เปิดออก ว้าว ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร แต่เขาสยองมาก ท่าเดินคือแบบ อุ้ย ยึกยัก มันเป็นวัตถุบล็อก และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ House in the Woods โดยรวมเกมก็น่ากลัวและก็หลอนดีนะครับ ทำบรรยากาศออกมาได้ดีเลย ตอนที่ผมเข้าไปสำรวจในบ้านเนี่ย ผมรู้สึก กลัวแล้วก็ขนลุกตลอดเวลา แต่ว่าถ้าหากเกมมี story มีอะไรมากกว่านี้ ผมว่ามันจะกลายเป็นเกมที่น่าสนใจเลยนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หวังว่าจะได้ประสบการณ์สยองในวันนี้ไป ถ้าหากชื่นชอบเกมแบบนี้ ช่องของผมก็มีเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดเข้ามาดูในช่อง aito lh วันนี้ผม Aito ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ
Every day I imagine a future where I can be with you. In my head is a pen that'll write a poem of me and you. Every day I imagine a future where I can be with you.